เนี่ย4 แพ้ 2ว่ะ
ไปด้านนู้นนี่
เอาไปด้านนู้นไปด้านนู้นไปด้านนู้น
เราไปด้านนู้นไปด้านนู้นไม่ใช่
เออ
อ่ะ
ไปด้านนู้นไก่ไปด้านนี้
ลงถูกทางไปเนี่ยไอ้เหี้ยแขนติด
กู
แขนติดแล้ว
<laughs> เอ้ย
หมุนก่อนรอบหนึ่งไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้
เออกูหาไป
กระโดดขึ้นไปเลย
ไปอ่ะยิง
กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไป
ไปอ่ะ
สวย
เราจะไม่เห็นมันมาแล้ว
แบ่งฝ่ายแบ่งฝ่ายฝั่งฟ้า
ไป เป็นฝ่ายว่าเป็นฝ่ายว่าคุณนับมาเราเป็นฝ่าย
เอ้ยเนี่ยฝั่งแดง ฝ่ายแดงฝั่งนู้น
มีดไปปาด
ระวังนะดาบมัน
แล้ว
ขาตัวเองไอ้เหี้ยมันยาวอ่อน
ระวังสัมผัสตัวเองโดนตายนะ
เหี้ยมีคม
ดาบ
ว้าว
นี่มันคม
ว้าว
เย้ อย่าพูดหมุนดิวะ
<laughs> รอแล้วรอแล้ว
เชี่ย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 
หมุนหมุนหมุนดาบเป็นวงกลม นี่เหมือนเด็กปัญญาอ่อนอะ
เชี่ยพวกดักหลอด จับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไร
อิง เลยกูปาด
เอ้ ไอ้เหี้ยกูอะไรกันใจเย็นเลยตั้งใจเย็นไม่ไหว
กูยังไม่หยิบดาบเลย เป็นเด็กตูด โอ้
ไอ้
ไอ้เหี้ยเปิดบีมใส่ตัว
อะไรวะ
กูยังไม่ทันทำอะไรเลย
เองไอ้เหี้ย หยิบดาบสองอันเหรอจะรับดาบสองมือเลยเหรอ
เออ
ไม่โดนเร็วโดนเร็ว
โอ้
เชี่ยเป็นดักบอลแล้ว
เฮ้ยเราถือมือเดียวได้นะเว้ยโคตรมันปาได้ถ้าถือมือเดียว
โย
เราปล่อยน้องนึงดิ มันปาได้
โตดอก
โอ้ ยไอ้เหี้ย
ดอกหัวกันเลย อืมภาพตัด
โอ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยขาดตัวเองขาบินเลย
เน็ตแม่ง
กูโดนกูได้เสาไฟ
อืมเอ้ยไอ้เหี้ย
อ้าวโดนอยู่
เอ้ยเหี้ยกูเดินไปแตะคมกูตะเคยสวนเตะ
เหี้ยกูมาแล้วสาวโทโรงเรียนไอ้น้อง
เอ้ยโลมายืมบ้างโลเล่นบ้าง
โหล
รวมทีมป้องกันเอ้ยป้องกันได้
ไอ้
ตัววะต่อหน้าเลย
ไอ้เหี้ยผู้กล้าโล่เหรอ
เอ้ยเหี้ยกูได้ภาพตัดเลย
วิ่งจาสิ
ผมตายวะ
ไอ้เคียวปีศาจได้มึงหิวเลือดไอ้เหี้ยมึง
มันลื่นอ่ะต้องใจเย็นๆอ่ะ
กระดาษถือด้วยมืออะ
มาด้วยความเร็วความเร็วจ้า
แค่พี่จะโดนไอ้หนามมันนั้นน่ะต้องเอา
ไหม
ที่โลเขาใช้กันอย่างเงี้ยถือไม่เป็นวะ
แย่ง
มึงยังไม่
แย่ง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 
ที่กูเดินเป็นรถเก่งเลยเหี้ยเลย
เลย
แย่งแย่งดาบ
แค่ตาย
แทงไปแทงเลยเลย
ทวิตเตอร์ทวิตเตอร์เนี่ยผู้ใช้อาวุธเฮียอาวุธกูเป็นคน
นี่แหละโดนด่า
แค่ก็เดินเหยียบมีดตัวเองไอ้เหี้ยกูรอดตาย
แล้วก็ไปถึงโดนมีดข้างหลังแทงตาย ไม่เข้าใจ
อันตรายเลยไอ้เหี้ยจะเข้าไปใกล้มันอะ
กูได้มาแล้ว
เหนื่อย
เดี๋ยวโดน
อุ้ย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  โลไอ้เหี้ยโลไม่อยู่โลไม่อยู่
น่ากลัวใช่ไหม
มันจะไปเกิดใหม่ที่เสา
จะเกิดใหม่แล้วพี่โทนี่ได้แล้วพี่โทนี่ได้แล้ว
โอ้ย
เออไอ้เจ้านี่เราเป็นเก่งเจ๋ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เสาไฟฟ้าผม
สามัคคีสามัคคีตัวล้าง
อะไรวะเนี่ย
สามัคคีสามัคคี
ไอ้เหี้ยถ้ามีไอ้เหี้ยแบบเฉย
เอือ
โอ้
มึงเจอ
โอ้โหแล้วก็ลงพอดี
ไฟเก็บ ไม้เก็บ
ปาดมือดิ
อยากเล่นใหญ่บ้างนี่เนี่ยมึงโดนเสาไฟฟ้าซะเสาไฟฟ้า
เออ ไอ้เหี้ยโดนเกี่ยวเกี่ยว
เดี๋ยว มันมีอีกด่านด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ย
อย่าต้องขวาน
ผมเป็นดาบเพชรมาครับ
เอ้ยมีดาบเพชรด้วย
ยังโหลดอยู่
มันจับได้ป่าวะ เออมันหล่น
เหี้ยมันมีดาบอยู่บนหลังใช่ใช่ใช่อย่ากลัวพี่เลนอย่ากลัวพี่เลน จับมีดดีๆจับมีดดี
นี่
เอ้า
นี่ เฮ้ย แต่ตัวเอง
ๆเหี้ยโดนดาบไป
เอาไม่
เหี้ยโดน Dragon Slayer เข้าไป
อย่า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 
Slayer
นั่นแหละ แล้วก็
ไอ้สัตว์คนถืออาวุธไม่ คนถืออาวุธไม่น่ากลัวเท่า
ยังผมได้ Dragon Slayer โคตรเท่เลย
เฮ้ย ได้หอกได้หอก
คมนะน้อง
ตบโป๊ะ โอ้ยกูอยู่ในท่าที่ perfect มาก
เหี้ยกูอยู่ท่าพร้อมรบแล้วโด
กูอยู่ในท่าที่ perfect มาก
สปีตัวนี้
อยู่ตรง
ตบตบ
เอ้ย
ตบไก่
เหี้ยเชี่ยเชี่ย ปัดสองเลยปัดสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า มันบีบคอ
ปัดหนึ่ง ไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยอยู่ในท่าที่สมบูรณ์ไม่มีใครทำอะไรกูได้
Dragon Slayer ผมเอ้ยผมไม่สมอนคิว
เอ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เต็มมีดี
ตบเอ้ยยังไม่โดนจับมือกู
แล้วกูจะไปแทง
เออกูจับคมมีด
ลูกลูก
เอาไม่โดนกว่า
นี่ไม่ พี่โทนี่
รู้ป่ะถ้าเราเอามีดอะ Dragon Slayer มากองไว้ตรงเนี้ยจะไม่มีใครได้เล่นเลยเว้ยเหี้ย
หล่นหัวเลย
แม่มึง
เอ้ยโดน
High position โอ้เดินเตะมีดไอ้เหี้ยมีดอันนิดเดียวจะหยิบยังไงโดนเนี่ย
ลบ รับดูข้างหลังก่อน
เอาฉันถามเจเจก่อนไอ้ที่ดาบไหมครับตอนนั้นไม่เป็นท็อปใช่ไหม
โอ้โอ้เฮ้ยนี่การต่อสู้นี่จะ
จะได้ไม่โง่ไปหยิบ
การต่อสู้ของเราจะเป็นตำนาน
เอีย
เอ้ย
อันไหนจะอันไหนจะอื้อ
เอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ย
อื้อ
เฮ้ย
อื้อ
เฮ้ย
เฮ้ยกูเห็นดาบเพชรยักษ์ไอ้สัส
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงรู้เปล่าโลกมันหยิบไม่ได้
เอ
เอ้ย้
ย
ไอ้เหี้ยโลกมันเป็นอาวุธ
แหม ไอ้เจ๊เจ๊เออ
ไอ้เดียว เจ๊ตุยตูด
เดี๋ยวเดินตื่นหลัง
มาเลย
หนามผมกับน้ำพึ่งคอยขึงกูกัน
ไอ้เหี้ยกูโดนโลกตัวเอง
ไอ้เหี้ย
โลกเป็นอันตราย
เฮ้ย
โลกไม่คมมากอะ
เหี้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ย
โลกมันคม
มันไม่ใช่อาวุธ defense เหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจะเป็น
แต่ยังด้านหลังก็ตัวแตก
ผู้ถูกเลือกเว้ย
โลกไม่คมสัตว์
ไอ้เหี้ยโลหิวเลือด
จับดีๆนะจับดีๆนะ มัน activate ขอบเลยมันต้องจับ
มันต้องรอให้มันตั้งอ่ะมันถึงจะจับได้
ข้างหลัง มันต้องจับข้างหลังเลยอะห้ามจับ
จับข้าง
ไอ้เหี้ย
ข้างหน้า
เฮ้ย
จับหลังโลยังบาด
ล่างๆหน่อย
กูเป็นผู้ที่ถูก
มือเลย
เอ
เฮ้ยเฮ้ย
เลือก
้ย
เฮ้ย
ไอ้วิ่งกันได้ มัน ฮิตพอยต์มันมี
โอ๊ย
เออ
hit point มันอยู่ hit point
เข้าไปหลัง โล่ก็ตายแล้วอะ
hit point มันอยู่ขอบโลหมดเลย
มันต้อง
เอ็กคาลิเบอร์
กูไปเอาดาบยักษ์แล้ว มีดาบยักษ์พวกคุณเห็นบ้างบนหลังคาบ้าน
เฮ้ย เออ
เออ
ไอ้เหี้ย ผู้คู่ควรน่ะคือผู้ที่ถือดาบได้ไอ้เหี้ยไม่ใช่ผู้ที่ดึง
กูถือดาบ
มันคือดาบไม้คราฟใช่ไหม
ไอ้จะดังแค่ไหนเดี๋ยวมันก็ล้มมันก็บาดมือมึงแล้วไอ้เหี้ย
อยากเป็นไหมครับพี่
เดี๋ยวพูดมากนี่คือดาบที่คมที่สุดในจักรวาลนี้
เหี้ยแบบไปครับ
โอ้ยโลแม่งพ่องตาย
เจเจฆ่ามันมันมีดาบไหมครับ
ดาบเพชรดาบเพชร
เดี๋ยวยังก็ไม่ได้ เดี๋ยวกูโดนปิดล้อมกูโดนปิดล้อม
สเต็ป
ไอ้เหี้ยโดนจุ๊บ
พี่เจน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่มันมีหน้าไม้ไหมวะกูจำได้มันต้องมีนะ
เฮ้ย
มาเล่นกับเรา